สวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชวังน้ำเย็นนะครับ วันนี้ก็มีหมอกนะครับขึ้นมานะครับจากในในสวนบริเวณ วังน้ำเย็นนะครับ เป็นหมอกจากน้ำค้างนะครับ ก็สวยสดงดงามไปอีกรูปแบบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับผมวันนี้สดชื่นสดใสทุกวันนะครับ ไร่อภิรัชเกษตรอินทรีย์นะครับ โอ้งดงามงดงาม ยามเช้าสดชื่นเสมอนี่ครับเก็บภาพสวยๆมาให้ดูพอขำๆนะครับนี่สำหรับใครที่ชอบ บรรยากาศแบบนี้บ้านไร่บ้านสวนนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ นี่เดือนมิถุนายนนะครับเดือนนี้เดือนหกเดือนมิถุนาวันที่สิบเก้ามิถุนาหกโมงเช้านะครับ บ้านและสวนณไร่อภิรัชเกษตรอินทรีย์นะครับ สวัสดีครับ